สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบผมช่อง doordi Fifa นะครับ วันนี้ผมจะพามาดู full team TT กัน ก่อนอื่นเลยต้องขอสวัสดีเพื่อนๆชาว FIFA Online 4ทุกคนด้วยนะครับไงก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่อง doordi Fifa ด้วยครับมาครับเปิดมานะครับผมนี่ครับ full team TT ของผมนะครับผมพลังค่อนข้างใช้ได้โรนัลโด118นะครับนะอองลี117กุลลิต115นะป็อกบา116นะครับผมไลกาด115เหมือนกันนะวีเอล่า117นะครับผมโรเบโตคาร์ลอส114แคมเบล114บอง116นะเบเม่113นะแต่ว่าโกผมไม่ได้ใช้ TT นะผมใช้เป็นดอนรูม่านะ20ไลท์นะครับนะเดี๋ยวผมให้ดูราคานักเตะนะครับนะประมาณ30,000นะอาจจะมีแพงไม่กี่ตัวนะมีโรนัลโดนะ30,000นะครับผมเวียร่า25,000นะ สำหรับคนที่อยากจะใช้บวก8นะครับสำหรับคนที่อยากใช้บวก8ทั้งทีมนะครับผมแนะนำเป็น PTT นะครับผมลงทุนก็นิดหน่อยนะครับนะ ก็สำหรับคนเติมแล้วน่าจะไม่ยากนะแต่คนไม่เติมแล้วผมแนะนำก็บองนี่ก็ผมว่าปีฮอตน่าจะดีกว่านะครับนะแต่ BTT ก็ใช้ได้แต่ผมมองว่าไลกาดเนี่ยไลกาด อะไรเงี้ยเล่นดีเลยนะราคาไม่แพงด้วยไลกาดเล่นดีไลกาดบล็อกบาร์เนี่ยผมแบบคิดว่าแบบดีเลยนะครับนะ ไลกาดบล็อกบาร์นี่ดีเลย นะแคมเบลก็ได้พลังบวกเพิ่มมาก็เยอะขึ้นนะครับแต่ว่าช้านะครับตัวแคมเบลนี่จะเป็นตัวที่ ก็มีความเร็วนะครับแต่ว่า ถ้าหลุดนี่คือหลุดเลยอะ่ะ แบบจะวิ่งตามไม่ทันเลยครับ ส่วนของตัวอื่นๆนะครับนะก็ มีฮุนเมลนะราคามัน3 ล้านเบเม่6 ล้านนะแต่เบเม่ขายตลาดเยอะผมเห็นแล้วนะคนน่าจะไม่ค่อยใช้กันแต่สำหรับผมเนี่ยคือพอใช้ TT แล้วเนี่ยคือ XP มันน้อยไงพอ XP มันน้อยมันก็สามารถแบบเขาเรียกว่าไงสามารถเล่นได้หลายตำแหน่งนะดูครับพอเราใช้ XP น้อยนะโรเบโตคาร์ลอสอย่างเงี้ยโอ้โห พลังแบบแม่งเล่นได้ทุกตำแหน่งอะอย่างเงี้ยนะครับพลังเล่นได้ทุกตำแหน่งเลยอะ คือดีมากนะครับมันเป็นข้อดีของเราเล่น XP น้อยหลายๆตัวนะมันสามารถแบ็คเบิร์กอะไรก็พลังเสถียรเท่าๆกันได้นะครับ นะ มีดาวนะ4.5 ล้าน นะครับผมเคสโปนี่ก็ดีนะครับผมพอบวกสแต็กอะไรมาแต่ว่าข้อเสียจะเป็นที่กองหลังอย่างเดียวครับ กองหลังก็คือ สายหลุดแล้วหลุดเลย นะครับความเร็วไม่มี นะครับผมเวลาเล่นก็ต้องอย่าเข้าพวดนะครับถ้าเข้าพวดก็เรียบร้อยนะครับผมพอเขาได้กระชากนี่ก็คือหายอย่างเดียวนะครับนะมาดูในเกมบ้างนะครับว่า Full TT เวลาเล่นแล้วจะเป็นยังไงนะครับนะ มาดูที่จังหวะแรกนะครับผมป็อกบาก็นี่ดักได้ครับผมแล้วก็ดักได้นะป็อกบาผมต้องบอกเลยว่าโอ้โหดีจริงๆนะในส่วนตัวผมนะที่ผมได้ลองจับมาใช้นะดีแล้วโรนัลโดนะครับลูกนี้ล็อกแล้วยิงโหก็ติดเซฟนะครับแต่ก็โรนัลโดก็ดีครับดูลูกชน ลูกดื้อก็คือได้ตลอดนะครับ ลูกชนลูกดื้อคือได้ตลอดและเรื่องในเกมรับนะครับผมขอย้ำเลยนะครับผมห้ามเข้าพรวดเด็ดขาดนะครับพยายามแบบว่า วิ่งถอยหลังไปรอเอาบอลอะไรอย่างนี้นะครับถ้าวิ่งเข้าพรวดนะครับผมบอกเลยโอกาสหลุดนี่ก็คือเกือบ 100% นะครับนะเพราะจะวิ่งตามกองหลังแล้วประกบยากมากนะครับผมนะจะเอาไม่อยู่นะเพราะว่ามันเป็นปีเก่าแล้วนะครับผมเรื่อง stat อะไรถึงสูงก็ตามแต่นะครับผมแต่ว่าสมดุลมันน้อยมากนะครับผมแล้วก็เรื่อง speed มันน้อยตามไปด้วยนะครับดูครับลูกนี้โดนสวนมาขนาดมี speed แต่ก็ยังวิ่งตามแทบไม่ทันนะครับดูโอ้โหโดนยิงเกือบเข้าไปแล้วครับลูกนี้ดูลูกนี้ครับผมแคมเบลชนโอ้โหเนี่ยที่ผมบอกครับแคมเบลเนี่ยคือ ถ้าเข้าถึงตัวบอลเนี่ยคือเกือบ 100% นะครับถ้าเข้าถึงบอลนะถ้าเข้าถึงบอล มาครับโม้กันมาเยอะแล้วนะครับผมลูกนี้ส่งมาให้โรนัลโดพลิกหาช่องและยิงโอ้โห สวยงามครับผม เนี่ยครับมันก็ทำได้เรื่องหาช่องเรื่องอะไรก็ดีนะครับ ดูครับปึ๊บแล้วก็ใส่ skill ให้มันหน่อยโอ้โห ยิงไป เนี่ยครับลูกนี้มาดูที่ผมบอกพอวิ่งแล้วโอ้โหตามไม่ทันครับเบลนี่ครับผมวิ่งแบบกดวิ่งมาสุดๆแล้ว ตามไม่ทันจริงๆนะครับกดวิ่งมาสุดๆแล้วโอ้โหเนี่ยครับเป็นเหตุผลที่ผมบอกว่าช้ายังไงตัดมานะครับผมยังไม่ทันไรหาช่องแล้วยิงเลยครับโอ้โหโชคดีนี่เป็นดอนลูม่า20นะครับเนี่ยมาพูดถึงความบางของปี TT บ้างนะครับดูครับลูกนี้ปังโอ้โหสมดุลมันไม่มีเลยครับ นะมันก็เลยบางแบบเห็นได้ชัดนะครับเพราะส่วนมากสมดุลมันจะน้อยรู้ป็อกบาปั่นโอ้แต่ยังโชคดีนะครับป็อกบา มาเก็บบอลได้แล้วก็ปั่นเข้าไปนะครับแต่ป็อกบาที่ผมบอกนะครับปี TT นี่คือโหดมากนะครับสำหรับผมดูครับปั่น คือเรื่องแบบว่าความแข็งเรื่องของ ความ เขาเรียกว่าไงอะหาช่องช่วยเกมรุกหรือว่าเรื่องต่างคือดีมากนะครับนะป็อกบานะปีนี้ อันนี้ผมให้ดูนะความวิ่งไม่ทันกับมันดูหุ่นเมลครับนี่วิ่งสุดๆแล้วนะครับวิ่งไม่ทันครับผมโดนยิงเข้าไป โอ้โหคือปีนี้คือแบบวิ่งน้อยอะครับเนี่ยครับเห็นกันชัดๆเลยนะลูกนี้นี่ครับ ดูครับจ่ายแทงมาผมพยายามเหนี่ยวหลังเต็มที่นะโอ้โหเหนี่ยวไงก็เหนี่ยวไม่อยู่โดนจนได้ครับตัดมาดูการทำประตูบ้างนะครับองลีจ่ายมาให้กุลิต พลิกและยิงเลยครับลูกนี้โอ้โหสบายเรื่องเกมรุกผมต้องบอกเลยนะครับว่า คือเกมรุกนี้ดีมากของ PTT บวก8นะถ้าใครใช้นะครับเกมรับอาจจะแย่นิดหน่อยนะแต่ว่าเรื่องเกมรุกนี่คือบอกเลยว่าโหดเข้าขั้นนะผมจริงๆผมเป็นคนที่เล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะถ้าคนที่เล่นเก่งๆหน่อยนะครับผมบอกเลยว่ามีสิทธิ์นี้ไป Challenger ถึง Super Challenger ได้เลยนะครับนะมาลูกนี้อองลีจ่ายให้กุลิต ยิงติดนะครับเนี่ยครับเกมรุกก็ใช้ได้นะครับผมนี่ปอกบากระชากมาปั่น โดยิงโอ้โห อันนี้ได้ลูกฟุกนะครับนะโดยิงไปวิ่งดีใจหน่อย อย่า นี่ครับลูกยิงมาครับต่อไปนะตัดมาเวียล่า ยิงเข้าไปโอ้โห เนี่ยครับเกมรุกนะครับที่ผมบอก คือถ้าเล่นดีๆบัญชาการดีๆหน่อยนี่บอกเลยว่าเป็นประตูได้ง่ายลูกนี้โรนลโดตอกมา หลอกมา หลอกอีกโอ้โหหลอกจนงงหลอกอีก ยิงโอ้โหพลาด ช่างมัน ลูกนี้วิลาส่งให้กุลิตล็อก ปั่นแล้วเรียบร้อยลูกนี้โอ้โหบอกแล้วเกมรุกนี่คือ ค่อนข้างเล่นง่ายนะครับเกมรุกค่อนข้างเล่นง่ายเนี่ย ฝ่ายตรงข้ามต้องแบบว่าหยุดออกจากเกมเลยนะครับเกมรุกโหดขนาดนั้นนะครับนะเกมรุกโหด แล้วเป็นไงกันบ้างครับกับ รีวิว Full Team TT +8 นะครับนะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วยังไงผมจะทำคลิปต่อๆไปนะครับผมขอบคุณมากครับ